เล่น เอ็ม วี เพลงครั้งแรก กลับมาครั้งนี้ทำถึงไหม แห่ชมสนั่น ไอซ์ ปรีชญา กลับมารับงานหลังพักรักษามาครั้งนี้เป็นเมรอน เรียกได้ว่าเข้าใกล้เทศกาลประจำปีอย่างสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลายคนก็เริ่มจัดเพลย์ลิสต์เพลงฮิตสุดมัน พร้อมโยกย้ายส่ายสะโพกกันแล้ว โดยปีที่แล้วสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีเพลงฮิตติดหูไปที่ไหนก็ต้องได้ฟังอย่างธาตุทองสาว ของศิลปินแรปเปอร์มือทองอย่างยังโอม ยังอ่ำ จนเกิดปรากฏการณ์ อีกี้ fever เหล่าคนดังแห่ออกมาแชร์ภาพย้อน วันวานในลุคอีกี้จัดเต็มทั้งทรงผมและการแต่งกายแบบ วาย สอง เค แถมยังมีชาวเน็ตจำนวนมากออกมาแต่งตัว cover เป็นอีกี้กันเพียบ ล่าสุดก็ขึ้นแท่นตัวเต็งเพลงฮิตประจำสงกรานต์ปีที่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับเพลงใหม่ล่าสุดอย่างเมรอน ของศิลปินหน้าใหม่เอแคลร์จือปากที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากับบทบาทอินฟลูเอนเซอร์ด้านความงาม และการทำอาหารยิ่งไปกว่านั้น ยังได้นักร้องสุดแซ่บจะนงผณี และแรปเปอร์เอกลักษณ์อย่างกันเนอร์ กันเนอร์ มาร่วมร้อง แรปเติมเต็มความสนุกในเพลงอีกด้วย ขณะนี้เพลงปล่อยออกมาได้ ยี่สิบสอง ชั่วโมงมีผู้รับชมกว่า เก้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าสิบหก ครั้งเรียกได้ว่าล้านแตกอยู่ใกล้แค่เอื้อมจริง ฮ่าฮ่า ที่สำคัญงานนี้ไม่ได้มาเล่นๆ เพราะเอแคลร์จือปากดึงนางเอก หนึ่งร้อย ล้านอย่างไอซ์ ปรีชญามาเล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าแม่ทำถึงเพราะสาวไอซ์เล่นบท อีเมรอน ได้จึ้งใจจนชาวเน็ตแห่แซวว่าหรือนี่จะเป็นดาวดวงใหม่ ที่มาท้าชิง อีกี้ ในช่วงสงกรานต์และจะเกิดกระแสการแต่งกายสุดแซ่บตาม อีเมรอน อีกหรือไม่ โดยเอแคลร์ก็ได้เขียนข้อความถึงสาวไอซ์ผ่านเพจจือปากระบุข้อความสุดซึ้งว่า ถึงพี่ไอซ์ปรีฮืออตอนเจอกันไม่กล้าบอกจะบอกว่าหนูชอบพี่มาก จำได้เลยตอนเจอครั้งแรกที่เดอะสตรีทโคตรดีใจขอบคุณพี่มากที่ยอมมาเป็นเมรอนให้หนูนะคะ งานไฟไม่มากๆทักหาพี่ตอนตีหนึ่ง พี่ก็ยอมมาตอนนี้คนชมพี่เยอะมากเลยปีของพี่แล้ว จริงๆ ขอให้เรื่องร้ายๆมันผ่านไปนะคะหลังจากนี้ขอให้พี่เป็นเมรอนที่ใช้ชีวิตได้มีความสุขที่สุดค่ะรักพี่นัก ด้านสาวไอซ์ ปรีชญาก็ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เอส พี เอ ระบุข้อความว่ายินดีมากๆ ที่ได้ร่วมงานกับทุกคนนะคะสนุกมากม่วนมากกลับมาสนุกเต้นมีความสุขได้อีกครั้งขอบคุณเอแคร์มากๆ ที่ชวนมาทำงานไฟไม่ด้วยกันขอบคุณมิตรภาพดีๆความน่ารักของทุกคนทำให้โลกสดใสมากๆ เลยอีเมรอนนนนพร้อมใส่อีโมจิหัวใจจำนวนมาก ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมจำนวนมาก อาทิ ไอปรีเป็นเมรอนคือถูกที่สุดทำถึงมากกกกชอบอยากให้นางได้ยิ้มเยอะๆได้มีความสุขแบบจริงๆสักที ไอปรี comeback คือสวยตาแตกมากเวอร์ดีใจที่เห็นรอยยิ้มอีกครั้งคงได้ปลดปล่อยด้วยและทำถึงมากกกก ถูกกกกนี่แหละคุณนะ เพลงสนุกมากสงกรานต์ปีนี้เจอแน่ เซอร์ไพรส์ไอปรีมาก